เปิดโพลเพื่อนๆคิดว่าประชุม 20 พฤษภานี้จะยกเลิก Thailand Pass หรือไม่ นี่คือการทำโพลใน GoNoGuide แท็บชุมชนนะครับ เอาตัวเลขก่อนเลยละกัน ก็เยอะที่สุดนะครับ คนที่มาทำโพล 1,400 คะแนนเนี่ย เชื่อว่า 48% เลยนะ เกือบครึ่งเลยนะ ยกเลิกทั้งให้ทั้งคนไทยและต่างชาติโดยไม่มีเงื่อนไข เรามี 4 choice ไงที่เราตั้งเอาไว้ อันนี้คือให้ความหวังตัวเองด้วยหรือเปล่าเนี่ยส่วนหนึ่ง <laughs> เกือบครึ่งเลยคิดว่าเลิกหมดไม่มีเงื่อนไขแน่ๆ แต่ว่าประมาณ 30% นะครับเกือบ1 ใน 3 เชื่อว่าเลิกให้เฉพาะคนไทยไม่ยกเลิกให้ต่างชาติ อันนี้ก็จะตามข่าวที่เคยพูดว่าจะยกเลิกให้คนไทยก่อน แต่อะไรอะไรก็ไม่แน่นะครับ ก็คือเพราะว่าช่วง คนที่พูดตอนแรกเนี่ยคือรัฐมนตรีสาธารณสุข ที่ว่าจะยกเลิกให้คนไทยก่อนต่างชาติรอไปก่อน แล้วพอมาช่วงไม่กี่วันก่อนหน้านี้ก็บอกว่าทุกอย่างก็ต้องแล้วแต่ทางศบคนะ ต้อง step by step เอ้า แล้วที่พูดก่อนหน้านี้คือทำเนียน แล้วก็มี 14% เชื่อว่าก็เลิกให้ทั้งไทยและต่างชาติ แต่มีเงื่อนไขเพิ่ม หมายความว่าถ้าไม่มี Thailand Pass เนี่ยเขาจะเหลืออะไร ก็จะเหลือการตรวจใบฉีดวัคซีนก่อนเดินทางนั่นไง แต่ว่าอาจจะต้องมี ขั้นตอนอะไรเพิ่มหรือเปล่า อย่างเช่น ของเดิมคือเอาแค่2เข็มก็พอถ้าเป็นจอห์นสันก็1เข็ม แต่ว่าจะเพิ่มเงื่อนไขอีกไหมว่าจะต้องมี booster เข็ม3ด้วยหรือเปล่า อันนี้คือยังไม่มีการพูดอะไรเรื่องนี้นะครับ แต่แค่เหมือนกับว่าลองเป็น choice ดูว่าจะเลิกให้ง่ายๆ หรือจะต้องมีเงื่อนไขอะไรเพิ่มอีก แล้วก็อันนี้ 14% ที่ว่า เลิก Thailand Pass ให้ทุกกลุ่มนั่นแหละ แต่ว่าเพิ่มเงื่อนไขต้องใบฉีดวัคซีนต้องมี booster หรือสุดท้ายคือไม่ยกเลิกเลย ทั้งไทยและต่างชาติเลย กลับคำเลย หักหลังกันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ 9% นะครับ เป็นส่วนน้อย สรุปว่าคนที่มีความหวังนะครับ ก็คือเลิกหมดเลยทุกอย่างไม่มีเงื่อนไขนะครับ ทั้งให้กับทุกกลุ่มเลยก็คือเกือบครึ่ง แล้วก็รองลงมาก็คือเลิกให้แต่คนไทยอย่างเดียว ให้คนไทยไม่ต้องขอ Thailand Pass หมายถึงพาสปอร์ตไทย แล้วก็ ที่เหลือ ต่างชาติไม่ยกเลิกให้ก็คือ 30% ครับ แต่ขอมาอันนี้ก่อนนะครับ ก็มีอีกโพสต์หนึ่งนะครับ นี่คือตัวอย่างสำหรับคนที่ไม่เข้าใจว่าที่ทำไมจะต้องเรียกร้องให้ยกเลิก Thailand Pass เพราะว่าจะต้องมีบางคนคิดอย่างแน่นอน ก็ลงทะเบียนไม่ยากแล้วนี่ แล้วยังไม่จะอะไรนักหนากับ Thailand Pass ถ้ายังมี Thailand Pass อยู่เนี่ย มันมีการหาผลประโยชน์ได้ แน่นอนมันจะต้องมีคนที่ไม่รู้ เพราะว่าจำนวนคนที่เยอะขึ้นเนี่ย คือช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีน่าจะเรียกว่าส่วนใหญ่เลยด้วยซ้ำที่หลับไป หลับก็คือใช้ชีวิต ประจำวันไปโดยที่เลิกสนใจเรื่องท่องเที่ยวไป เพราะว่ามีมาตรการมากมาย คือทุกประเทศก็ต้องมีมาตรการการเข้าประเทศใช่ไหมแล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะต้องตรวจโควิดก่อนเดินทางหรืออื่นๆ แล้วก็ความกลัวว่าพอไปถึงแล้วเนี่ยมันจะมีอะไรยุ่งยากหรือเปล่า ฉะนั้นก็มีคนที่ตัดสินใจจะหลับไปก่อน แล้วพอตอนนี้คือ มีข่าวอะไรออกไปเยอะแยะเลยเข้าไทยง่ายขึ้นแล้วเนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่งจะตื่นขึ้นมาแล้วเขาจะต้องไม่รู้เรื่องแน่นอนพอไม่รู้เรื่องปุ๊บทำยังไงขอไม่เป็นหรืออะไรอย่างงี้ ก็เป็นช่องทางนะครับ หรือแม้กระทั่งอีเมลนะครับที่หลายๆคนก็จะยังคงโพสต์กันอยู่ว่าก็ส่ง Thailand Pass ไปแล้วแต่หลังจากนั้นเนี่ยหรือบางคนได้ QR code มาแล้วด้วยซ้ำก็ได้อีเมลหลอกลวงมาต้องบอกจริงๆว่า Thailand Pass เนี่ยไม่เคยมาขอข้อมูลใดๆจากเราเพิ่มนะครับ มีแต่ว่าอาจส่งรหัส6หลักมาหรือว่าส่ง QR code มาหรือปฏิเสธมาซึ่งเป็นส่วนน้อยมากๆที่จะปฏิเสธ นะฉะนั้นเขามีแค่3อย่างนี้เขาไม่มีแบบว่าคุณกำลังมีปัญหากับรัฐบาลไทยกรุณาให้ข้อมูลตรงนี้เพื่อที่จะ ดำเนินการต่อหรืออะไรจะได้ไม่ต้องมีปัญหากับรัฐบาลไทยอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะคือหลอกลวง หรือมาขอข้อมูลใดๆนอกจาก3อันที่เอาบอกก่อนเนี่ยอันนั้นคือหลอกลวงแล้วทีนี้คือเขาได้อีเมลเรามาได้ยังไงนี่แหละคือปัญหาว่าเราลง Thailand Pass ไปเนี่ยอีเมลเรามันรั่วหรือเปล่า แล้วบางคนก็กังวลถึงข้อมูลส่วนตัวเพราะว่าต้องแนบรูปพาสปอร์ตไปด้วยนั่นแหละ นี่คือการยังมี Thailand Pass อยู่เนี่ยมันก็คือยังคงเป็นปัญหานะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือจำนวนคนมันเยอะขึ้นฉะนั้นต้องมีคนไม่รู้เรื่องเยอะขึ้นแน่นอน ฉะนั้นคนที่ทำเป็นอยู่แล้วเนี่ยก็คิดว่าง่ายแต่คนที่ไม่รู้ก็ไม่ได้ผิดคนทำเว็บก็อยากทำมาหากินก็ ในนี้มีรูปให้ดูด้วย เนี่ย ก็มีคนมาโพสต์นะครับก็คือ โดนไปแล้วเกือบ 3,000 ก็คือก็คงจะเป็นหนึ่งในคนที่ไม่รู้ แล้วก็ค้น Google ก็มีเนี่ยแหละตามรูปเนี่ยแหละนะ ที่รับทำหรืออะไรประมาณเนี้ยแต่เขาบอกว่า ไปเกือบ 3,000 พยายามหาทางติดต่อบริษัทนั้นก็ไม่เจอที่ติดต่อเลยค่ะทำยังไงดีแล้วก็ Thailand Pass เนี่ยมันเป็นระบบที่ไม่เหมาะกับการมีคนมาเยอะๆ คือตอนนี้ยังพอถูไถได้แต่ว่าถ้ามีคนมาเยอะกว่านี้อย่างที่บอกอ่ะยิ่งจำนวนคนเยอะจะยิ่งมีคนที่ไม่รู้เรื่องอีกมากโดยเฉพาะกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดคือกลุ่มคนที่เคยหลับแล้วป่านนี้แล้วพอตอนนี้ตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินข่าวว่าประเทศนั้นก็เปิดประเทศนี้ก็เปิดแล้วก็ออกไปเที่ยวประเทศ เพื่อนบ้านระยะสั้นอย่างเงี้ยสิงคโปร์มาเลเซียเวียดนามลาวหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ มีคนถามเสมอเลยออกไปแค่ไม่กี่วันต้องขอ Thailand Pass ไหมนี่แหละกลุ่มนี้แหละที่จะมีปัญหา เพราะว่าไม่รู้เรื่องเพราะหลับมาก่อนแล้วก็ไม่ได้ขอ Thailand Pass เพราะว่ามันยังไงมันก็ต้องรอใช่ไหมเขาการันตีไม่เกิน48ชั่วโมงแต่มันก็คือ48ไงมันไม่ใช่ว่าลงปุ๊บได้ปั๊บไงฉะนั้นไม่รู้เรื่องแล้วเพิ่งมาทำที่สนามบินมันก็ไม่ทัน ทีนี้ก็คือเอาพูดของออฟจบแล้วนะครับก็คือเรื่องของโพลนะครับว่าส่วนใหญ่คิดว่าจะยกเลิกให้ทุกกลุ่ม แต่ทีนี้คือมาดูคอมเมนต์กันบ้าง พูดตามตรงเลยนะไม่อวยออฟกับจี ถ้าไม่ติดตาม GoNoGuide มา2ปีจะ ไม่จะขอวีซ่าเข้าไทยหรือขอ Thailand Pass มันก็คงไม่ง่ายเท่านี้เวลามีคำถามไม่มีหน่วยงานไหนสามารถตอบได้เร็วเท่าออฟกับจี บางครั้งมี แค่มีคำถามในใจเปิดมาเจอคลิปของออฟก็ได้คำตอบแล้วค่ะขอบคุณจริงๆจากใจค่ะ ครับเอาก็ไม่คิดว่าสิ่งที่ออฟทำด้วย ความเขาเรียกนะอัดอั้นตันใจ <laughs> คือมุมหนึ่งเราก็อัดอั้นตันใจกับความไม่พอใจหลายๆอย่างแต่อีกมุมหนึ่งเราก็คิดว่าเราก็ควรจะให้ข้อมูล กับเนี่ยมีคนไม่รู้อีกเยอะฉะนั้นเราจะต้องเร่งให้ข้อมูลจะได้มีคนผิดพลาดให้น้อยลง นี่อันนี้ตอนลงทะเบียนมีสแคมด้วยโดนมากับตัวดีที่รู้ทัน ตอนส่งข้อมูลให้โรงแรมก็ไม่รู้เอาข้อมูลของเราไปทำอะไรหรือเปล่า ตอนนั้นมีกักตัวที่โรงแรม หมายถึงเข้ามาตอนช่วงก่อนที่เขาจะเลิกกักตัวเนี่ยรถมารับที่โรงแรมมีถ่ายรูปพาสปอร์ตของเราไปด้วยไม่รู้ว่า เก็บเอาข้อมูลของเราไปทำอะไรไหมความเป็นส่วนตัวหายหมด ถ้าไม่มาดูช่องนี้ก็คงงงกับ Thailand Pass เป็นเดือนหรืออาจจะไม่ได้กลับเลยเพราะไม่รู้จะติดต่อกับใครหรือได้ข้อมูลที่ถูกต้องจากที่ไหนคือถ้าเกิดคนที่ศึกษามาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมองว่าง่ายแต่ถ้าคนที่เริ่มจากไม่รู้อะไรเลยเนี่ยนั่นแหละก็คือจะยากเพราะว่าไม่รู้จะไปเริ่มต้นจากตรงไหน แล้วก็กระโดดกลับมาก็คือเป็นเมื่อกี้เป็นคอมเมนต์ที่ในโพสต์ที่แบบว่า มีคนมาบอกนะครับว่าจ่ายไป 3,000 แล้วไม่รู้หายหัวไปไหนอะไรอย่างนี้นะแต่ตอนนี้กลับมาที่อันนี้ที่ว่าเป็นโพลนะครับที่อ่านไปตอนแรก ก็คือมาพูดถึงคอมเมนต์ในนี้ เขาอยากขาย ประกันให้ต่างชาติเพิ่มหรือครับควรยกเลิกทั้งหมดได้แล้ว ก็คิดว่าที่เป็นอยู่นะปัจจุบันเนี่ยก็คือการถอยหลังของประเทศนะครับ เพราะว่าประเทศที่เป็นระบบทางการเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือ จะกลัวไปทั้งหมดทุกอย่างแล้วก็จะมีขั้นมีตอนมากมายเพราะกลัวว่าถ้านาย ถ้าทำอะไรสักอย่างหนึ่งไปแล้ว แล้วมันมีปัญหาตัวเองก็จะโดนฉะนั้นก็จะวางกฎอะไรไว้เยอะแยะแล้วก็จะเลยเถิดมาถึงควบคุมชีวิตประชาชนด้วยคือที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่ามันเลวร้ายมากหรืออะไรนะเพราะว่าในทางปฏิบัติแล้วก็คงจะหละหลวมอยู่ดีนั่นแหละแต่แค่ว่าในทางมาตรการแล้วเนี่ย มันก็คือสร้างความกังวลให้กับผู้คนได้ อีกไม่กี่สัปดาห์โรงเรียนในยุโรปจะเริ่มเปิดเอาจริงถ้ายกเลิก Thailand Pass ตอนนี้ทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวดูท่าจะไม่ทันแล้วค่ะ นักท่องเที่ยวคงจองตั๋วไปที่อื่นที่ไม่ใช่เมืองไทยแล้วตอนนี้ โอ้ ก็คือเขากำลังหลงระเริงกับตัวเลขอยู่นะครับว่าลงทะเบียนมาตั้งเกือบ 500,000 แน่ใช่ไหมแต่ว่าลงไปเกือบ 500,000 แล้วเข้ามาจริงเท่าไหร่ แล้ว 500,000 เนี่ยดูเหมือนจะเยอะแต่อย่าลืมว่าเคยเข้ามา เดือนละ3 ล้านกว่าคนมาก่อน ยกเลิกไปเถอะวันนี้เดินทางจากสวีเดนมาไทย Thailand Pass เช็คตั้งแต่เช็คอิน บนตม.สนามบินตรวจ2รอบ ตรงนี้เราก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับว่าวันที่ 20 พฤษภานี้เนี่ยเขาจะยังกักอยู่หรือไม่ถ้ายังกักอยู่ก็คือออฟก็เชื่อว่าคงจะมีการยกเลิกอะไรกันไปเพิ่มเติมนั่นแหละแต่ถ้าเกิดยังกักก็คือเลิกให้เฉพาะคนไทยกลับบ้านแค่อย่างเดียว แต่ไม่แน่เหมือนกันมันจะมีอะไรที่เราเข็มขัดสั้นได้เสมอ อาจจะยกเลิกให้แต่ว่ามีขั้นตอนอะไรหรือเปล่า นั่นแหละที่ต้องดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเราไม่สามารถวางใจได้กับ ชุดนี้ที่เขาคือถ้าเราคิดว่ามาตรฐานเดียวกันกับประเทศอื่นคือเลิกก็คือเลิกหรืออะไรไม่ได้มีอะไรเรื่องมากใช่ไหมแต่อันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูกันต่อไปนะครับครับก็ตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ